นี่คุณผู้ชมครับไปวิ่งกันดีกว่าเห็นบอกว่าเจอช้างเผือกแล้วชอบวิ่งกันใช่ไหม
วิ่งวิ่งอย่างเร็วเลยเขาบอก
ผมพาไปวิ่งเพื่อสุขภาพดีกว่าคุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุรินทร์วิ่งเพื่อสุขภาพแถมได้บุญและได้เพื่อนด้วย
ค่ะ
ว้าว
นี่เลยครับเตรียมปล่อยตัวออกมาแล้วงานนี้ครับมีทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่นจะเดินหรือจะวิ่งจะปั่นได้หมดครับเป็นการเดินวิ่งปั่นเข้าค่าย
อ๋อค่ะ
Walk Run Bike for Life สองพันสิบเก้า ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับงานนี้ก็เป็นการหาเงินเพื่อสนับสนุนหาทุนเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับรถพยาบาลบ้างแล้วก็สำหรับผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินสโมสรค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับนี่ภายในงานเห็นไหมว่าโอ้ยหยุดเผาป่าเพื่อทุกคนครับส่วนนี้
ค่ะ อ่าเฮ้ย
เฮ้ยนี่หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยตัวไรอัน
เออใครอ่ะ
คือจะบอกว่าเป็นนักประดาน้ำก็ไม่เชิงเพราะ
ค่ะ
เออ
มันเหมือนมีอะไรเป็นงวงๆออกมา
แต่ถือลำโพงมาด้วยนะ
เออคือมาสร้างสีสันให้กับงานนี้
อ๋อ ลำโพงใช่ไหมคะ
อ๋อ
ลำโพงไงเป็นลำโพงเต้นไปด้วยวิ่งไปด้วยแล้วดูสิครับ ถามจริง
อืมหนักไหมถามจริง
เออ ลำบากไหมครับ
หายใจออกหรือเปล่าคะ
เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มาสร้างสีสันไงคุณพี่คนนี้นะครับเออเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้แล้วรางวัลที่เขามอบให้นะบอกเลยว่าทุกคนที่มากว่า
มาด้วยใจมาด้วยใจ ค่ะ
สามพันห้าร้อย คนเนี่ยนะครับได้รับรางวัลกันไปแทบจะทุกคนเพราะเขามีรางวัลให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมที่อายุน้อยที่สุด
ค่ะ
อายุมากที่สุดก็ได้แล้วก็ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็ได้ไปอีก
อ่า อ๋อ
เยอะจริงๆ
ค่ะ
คนที่ มีกิจกรรมที่มาร่วมเดินทางเนี่ยนะครับที่เดินทางไกลที่สุดก็ได้ด้วย
อ่า โอ้โห
โอ้เรียกได้ว่าแทบจะทุกคนอะ
อืม ทุกรางวัลนะ
รางวัลเยอะมากนะคะ
เออ
อ่ะแล้วก็ชุดแฟนซีอย่างที่บอกพี่คนนี้เลยจัดมาเต็มเลยนะครับเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
คนที่ได้รับรางวัลไปด้วย
ต้องได้อ่ะถ้าไม่ให้นี่ดิฉันโกรธอ่ะดิฉันจะให้เองเลย
<laughs> คือพอมาวิ่งเนี่ยนะคุณพี่ท่านเนี้ยวิ่งได้สักสองสามก้าวก็เป็นแบบนี้แล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ขยเยกขยเยกแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรคะ
<laughs> ไม่ใช่คือวิ่งได้สักสองสามก้าวผู้คนแถวนั้นเขาก็จะมาขอถ่ายรูป
อ๋อวิ่งไปหยุดถ่ายรูป
อ๋อ
เอ
ไป ก็มาด้วยใจอ่ะอย่างที่บอก
อเพราะว่า แล้วดูสิครับตอนนี้โอ้โห
แต่ยังอยากรู้เหมือนกันนะชุดนี้มันคือชุดอะไรคุณ
มันเป็นคล้ายๆกับชุดทหารจากในเกมชื่อดังเป็นเกมออนไลน์
อ๋อ
ที่เขาฮิตเล่นกันเหล่าบรรดาวัยลงวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบเล่นกันอ่ะ
ไอ้ที่ห้อยคอนี่คืออุปกรณ์เหรอ
พับจีพับจี
เอออารมณ์แบบนั้นเออ
อุปกรณ์แบบว่าอาวุธอะไรเงี้ยเหรอหนังกระติกอ่ะ
ใช่ใช่น่าจะใช่คือเป็นอุปกรณ์ที่พอวิ่งจากตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะไปเข้าป่า
อ่า ค่ะ อืม
ตั้งค่ายนอนอยู่ในนั้น
ฮะ คือกางเต็นท์ได้เลย
อ๋อเหรอ
ถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เอาก็ตลอดระยะทางที่เดินไปวิ่งไปเล่นไปประมาณสัก สามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นแบบวิ่งฟันรันไง
ค่ะ
ระยะทางสั้นๆนะครับแล้วก็ลองไปถามคนนี้ก็คือนายสุเทพงามขุนทศก็คือคุณพี่คนนี้แหละ
อืม
ค่ะ
เขาก็บอกว่าแต่งแบบนี้มาเนี่ยมันมีไอเดียมาจากในเกมอย่างที่ผมบอกไป
ค่ะนี่ไง อืม
อ๋อ
เออมาวิ่งฟันรันคือวิ่งเอามันวิ่งเอาฮา
ค่ะ
<laughs>
ส่วนเนี่ยครับห้อยไอ้นู่นห้อยไอ้นี่เยอะแยะไปหมด
เขา อุปกรณ์เขาเยอะเนาะ
มีโอ้โห เข็มฉีดยา
เข็มฉีดยาก็มาสลิงเออ
สลิงสลิงสลิง <laughs> สลิงสลิงใช่ไหมเขาเรียกสลิง
สลิงค่ะ
สลิงอ่าสลิงฉีดยา
เออ แน่นอนครับก็มันแหวกแนวดีแล้วก็เป็นสีสันภายในงานนี้โอ้โหวับแบบวับแบบสุดท้ายก็เข้าเส้นชัยจนได้นะ
อืมแล้วก็ได้รางวัลแฟนซีไปด้วย
เล่นซะ
เออน่ารักดี
ขาลากเลย
แต่
<laughs>
เออ
อย่างที่บอกแหละว่าทุกคนก็มาด้วยใจนะคะ
ลากขาอะไร
เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมาออกกำลังกายได้สุขภาพและได้บุญด้วยไง
ครับ
ค่ะ
เป็นธรรมดานะก็เกิดได้บุญได้กุศลวิ่ง
อืม